อยู่กันในเกม Crisis Action กับผม Dark Fox นะหมายก็สำหรับในคลิปนี้ก็อยู่กันในโหมดโซโล่ฮะกับปืน sniper อีกแล้วนะฮะกระบอกนี้ มาเลย เห็นคนแบบนี่ไงกูรู้นะเพื่อน เหมือนเนียนนะนายอ่ะ ชื่อว่า ซี เอ ดำหน้านะคนนี้คนไทยหรือเปล่าก็ไม่รู้นะแต่ว่า โอ้โหยิงแบบโดนเกาะอ่ะเกาะเทพแน่ๆคนนี้ไม่โดนฮะ หนีไปดูละ ต้องตามไปยิงฮะยิงมา มันเหมือนจะมีคนเข้ามาหรือเปล่า เดี๋ยวก่อนนะ ผมจะโดนลัดมะเนี่ยใครปาระเบิดมาไอเวน ยิงไปดิฮะยิงไปดิฮะเหมือนมีคนนั่นไงมีคนเข้ามา เหมือนจะเกิดด้านหลังผมขอยิงขอชักปืนพกยิงแล้วกันเพราะว่าเดี๋ยวจะไม่ได้คิวนะนี่ไงมันมาด้านหลังยิงด้วย ไอเวนนี่นะมา เอามาเกิดตรงนี้ว่ะเอาเรื่อง ไปต่อไปต่อไปต่อ มึงอยู่ไหนเฮ้ยหลังไม่ใช่ไม่ใช่เริ่มหลอนแล้วฮะ ด้านหน้านี่แหละ ในนี้ประตูนี่ไง ปืนพีเก้าสิบนะคนนี้ยิงไปผมไม่โดนว่ะ นี่ไงไม่โดน อือหือ โดนยิงแล้วฮะ มาเดี๋ยวเจอกันเพื่อน โอเคฮะทำไมคนนี้มันชื่อคุณฮะเหมือนเจอเหมือนเคยเจอนะไอไอตัวเอ็นนำหน้า เรียบร้อยเลยโดนอีกแล้ว วิแฟตไหนแม่งแม่นจังวะคนเนี้ย เอาหืมผมก็โดนเลยฮะกูไม่ไหวแล้วไอ้สัตว์เอ้ยมาบูท่อแล้วมึง อยู่ไหนไอเวนให้ใครยืนนิ่งใครยืนนิ่งไอ้นี่เอ เค พี นำหน้า โปเนียนปะเนี่ยไอเวนลั่นหัวไปดิ โอเคไอ ซี เอ มึงอยู่ไหน ซี เอ วินเหรอ มามาเจอกูดิวินเหรอเดี๋ยวมึง โอ้ใครใช้ลูกซองมาน่ะ เฮ้ยปืนลูกซองควงนี่ว่าไอคนที่ชื่อว่าสกายน่ะ เอาวิเกิดเจอมันพอดีแล้วฮะ ไอเวนนี่แม่นนักหนอมึงอะ เอาดิก็มาดิครับผมเหมือนหล่ออะ <laughs> ไปฮะไปฮะไปฮะ กูที่ภาคแบบกลัวส้นตีนมากเลยเนี่ย แล้วไงเพื่อนแล้วไงอะปืนถูกๆอะอย่ามายิงกับพี่น้องปืน sniper เอส วี ดี อะ กูเห็นกูเห็นนะมึงอย่าเนียนอย่าเนียน โอ้ยแล้วใคร <laughs> มีคนปาระเบิดฆ่าตัวเองตายแล้วโคตรเกรียน เฮ้ยเมื่อกี้เห็นคนวิ่งไป ไปไหนแล้ววะ เฮ้ยโอ้โหมันเพิ่งเกิดกันนะ โอ้มีคนเทพทูด้วยว่ะ หืม อยู่ไหนฟะเนี่ยกูฆ่าไก่ก่อนอ้าวไอเวน ไอสัตว์นี่แย่งกูแย่งกูเหรอแย่งกูเหรอไอเคพีฮะโอ้โหอีเวนนี่ก็มาเกิดตรงนี้อีกแล้ว อะไรกันฟะปืน พี ที ซอ เอ็ม สามสิบเก้า นะฮะ ยังเถื่อนน่ะ โอ้โหมาแต่ก็เจอมันเลยฮะมันเหมือนรู้อะ เหมือนรู้เหรอนาย นี่ไงลั่นหัวไปดิเวนนี่อีกตัวหนึ่งลั่นหัวสองตัวนะฮะ จัดไปเฮ้ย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 ตรงนี้ก็มีเฮ้ยเลย คนนี้มันยืนนิ่งแล้ว มาดิมาดิเฮ้ยไอตอนนั้นอย่าเสือกอย่าเสือกอีเวนนี่อย่าเสือกเฮ้ยไปก่อนไปไปก่อน สับสับสับกูไล่สับกูไล่สับกูไล่สับโหมันมีคนเพิ่งเกิดว่ะ ไปแล้วไม่อยู่แล้วเพื่อน ตูมบ๊ายบาย โอ้ยเกิดตรงนี้เกิดที่เดิม เอาดิเอาดิลั่นหัวนะฮะลั่นหัวไปดีอุ้ยเต็มเต็มอะ เฮ้ยเมื่อกี้ใครโดดไปโดดมาวะ อ๋อนอกนี่หว่าด้านนอก กูเจออีนี่อะโอ้โหผมลากแบบลากจนติดหน้าจอ <laughs> ลากจนแบบสุดหน้าจอเลยฮะงานนี้ มา ผมไปนู่นไวจังวะ ยิงไม่ทันนะ แล้วก็ไปดักแม่งเลยแล้วกัน โหกูว่ากูไม่ได้ดักแล้วแหละกูตายก่อนนั่นไงเรียบร้อย ไอเวน เอามัน <laughs> มันโดนยิงตายแล้วนี่หว่าเฮ้ยแล้วมันเกิดตรงนี้อีกนะโอ้โหอะไรของมึงเนี่ย timing มึงดีจังวะไอคนเนี้ยมันเกิดดีมากอะ timing มึงอะ โอ้โหเอา timing กูก็ดีเหมือนกันนะดินี่ไงนี่ไง reloading ก่อนแล้วกัน มีคนออกไปหนึ่งคนนะ ตอนนี้ มีปะเนี่ยไม่มีหลังกูหลังกู อีเวนต์นี่ไง เอ เค พี หรือเปล่า หืมหลังกูเข้าอ่ะ ใครมันตุ๋ยหลังวะเนี่ย เฮ้ย อ่ายิงไม่โดนหรอกปืนถูกๆอ่ะ อืมขอแค่อย่าเผลอก็พอแล้วอะ พวกมึงแบบเก่งแต่ตอนเผลอไงยิงโดนแต่ตอนเผลอนะฮะ ไปต่อไปต่อเฮ้ยนี่ไงมันเกิดตรงนี้ดีว่าไอ เอส วี ดี อ่ะ นี่ไงขอแล้วกันเพื่อนไอคนนี้เอ้ยมีคนเพิ่งเกิดนะ โอ้โอ้นี่ไงสามคิวฮะ ขอเกียนแป๊บนึง โอ้โหไม่ได้เกียนอะไรมันโอ้โหมันยิงทันด้วยว่ะ โหระเบิดมันช้าเกินไปอ่ะ มาตีมาตีมาตีอื้อหืออีนี่แก อีนี่มันโหดจังเลยวะ เฮ้ยเฮ้ยยิงยิงไม่โดนหรอกมึงยิงกูไม่โดนเนอะตายไปดิ ไปต่อฮะเอ้ยมีคนเพิ่งเกิดด้านหน้าเอ้าตายเลยดีกว่า ใครมันยิงวะไอคนนี้ยิงด้วยว่ะ เอ ซี เอ ครับผมยิงมาได้แล้วอ้าวเรียบร้อยหรือเปล่าวะอ๋อคนละคนกันดีกว่าผมยิงไอ้ เค พี ได้ จบเกมนะฮะเกมนี้ ได้ที่สองว่ะก็ถือว่าได้อยู่นะฮะไอคนนั้นมันแบบมันโหดเกินไง ไอเทพทูอ่ะ มาต่ออีกแล้วกันในโหมดวางระเบิดนะฮะโหมดนี้เอาปืน เอ ดับเบิลยู สีทองแล้วกันนะฮะ ผมว่ามันศูนย์เล็งมัน <laughs> มันเล็งไม่โดนไอ้ปืนเนี่ยมันความแม่นยำมันไม่ค่อยแม่นยำนะฮะ มันต้อง Flat Knife ว่ะถึงจะแม่นยำกว่านะ โหแล้วเพื่อนเรามันโคตร <laughs> โคตรโหดเลยว่ะเฮ้ยเพื่อนเราเพิ่งเกิดตกใจหมดเลย นึกว่าศัตรูนะฮะ จุด B เหรอเพื่อนจุด B ขอยิงแบบทะลุได้ปะเนี่ยผมว่าไม่ได้ปะ เพราะว่าไม่มีกระสุน เอ พี นะฮะโอ้โหไอคนนั้นเก็บหมดเลย เรียบร้อยฮะทีมเราโคตรโหดอะ เฮ้ยเรามีคนแบกว่าเราเราแจกได้ปืนนี้มาเล่นแล้วกันนะเป็นปืน Barrett ในซีซั่นที่เจ็ดนะนะอันนี้ลง rank ได้ตั้งนานมาแล้วปืนนี้โคตรนานนะ แต่ว่าความแม่นยำนี่แบบต่ำอะต่ำมากๆกับปืนกระบอกเนี้ยเหมือนแบบศูนย์เล็งมันมันเล็งไม่ตรงเป้าอะนะปืน Barrett กระบอกนี้ เหมือนเป็นคนมาป่ะเพื่อนตรงเนี้ย มันปาระเบิดมามันต้องมานะดักแม่งเลย นี่ไงอันเนี้ยมันไม่โดนนะถ้าเกิดเป็น Flash Knife แบบมึงโดนแล้วเมื่อกี้เนี้ยแม่งยิงไม่โดนนะศูนย์เล็งมันแบบกระจอกกระเปียกอะกระบอกเนี้ย แล้วใครโหวตอะไรกันวะเนี่ย โอ้เพื่อนเราก็โหดเกินไอคนนั้นน่ะ มันใช้ปืนอะไรก็ไม่รู้นะผมก็ไม่รู้เหมือนกันแต่โคตรเท่อะปืนมันอะ เฮ้ยมาหลอยมาหลอยแล้วกันเฮ้ยนี่นี่นี่ไม่ทัน มันไม่ทันว่ะเพื่อน จะไปก็ไปไม่ได้อะกลัวแบบมันดักอยู่อะมีคนเข้ามาหรือเปล่าอ๋อมีคนออกไปนี่ว่าฝั่งใครเนี่ย น่าจะฝั่งมันนะ เอาตีเอาตีตี มันไปนู่นละ เอาเพื่อนเราตายโอ้โหปืนเล็ก ปืนเล็กโอ้โหชิบหายแล้วกูจะยิงมันตายไหมเนี่ยปืนกระบอกนี่ยิงแบบยิงกระเปียกอยู่เลย <laughs> ปืน Barrett อันเนี้ย มีดีแค่สวยฮะปืนกระบอกที่ผมเล่นเนี่ย แต่คุณภาพห่วยแตกนะนี่ไงเนี่ยไม่โดนถ้าเกิดเป็น Flash Knife มึงโดนแล้ว ปืนพกก็ได้ว่ามามึงมาดิมึงมาดิใครแม่นยำกว่ากันนะปืนพกกับปืน sniper ของมึงอ่ะ แม่งมีคนมาไม่ได้แบบกูตายแน่ๆเลย ใครมาวะเนี่ยเฮ้ยคนนี้หืมปืนเดทนะฮะ เดทเอ็ม มา Flash Knife แม่งเลยมาจัดไปฮะ เดี๋ยวเจอกูไว้เวน ไปเลยไปเลยไปเลยเพื่อนไปเลยเพื่อน ตามเพื่อนไปฮะตอนนี้ มาที่เดิมเอ้ยมามาอุ้ยมาสองตัวว่ะทีเนี้ยแอบอะไรแล้วยิงทะลุเลยอีกคนนึงยิงไปยิงขู่ก่อนนะยิงช่วยเพื่อนยิงขู่ไม่โดนว่ะเรียบร้อยไอ้ไอ้คนเนี้ยโหดมากอะเพื่อนเราอะ เฮ้ยไอ้คนนั้นยังอยู่ว่ะ ไอ้ปืนเล็กอะ ยังอยู่วะยังอยู่มันอยู่ไหนวะมันต้องมาทางนี้ นี่ไงกูรู้แต่เพื่อน ไม่โดนไม่โดนไม่โดนมาดีมาดี วัดกันปะล่ะเออแฟลตไหนมันแม่นยำนะเพื่อนแก้แค้นไปฮะ มาเปล่ามาเปล่ามาเปล่า ไปใครปาระเบิดมา เฮ้ยเอามาอยู่ตรงนี้ชิบหายแล้ว แม่งเพิ่งเห็นเออเพื่อนเราอยู่สวยเพื่อนเกือบไปแล้ว โอ้เดี๋ยวเอามันออกไปคนนั้นออกไปอ่ะเออออกไปทำไมอ่ะ เอ็ม พี อ่ะยิงกูไว้อ่ะ ไอ้เวน ไปเลยเพื่อนไปเลยเพื่อนไปวางเลยเพื่อน อีกหนึ่งคนนะฝั่งนั้นน่ะมันแพ้เราแล้ว เออนายแบบนายออกเกมไปเลยเพื่อนฝั่งนั้นน่ะเรียบร้อยเป็นไงล่ะ ก็ชนะไปในวินนี้นะฮะถือว่าไม่เจอโปรอ่ะดาเนี้ยทำไมถึงไม่เจอโปรเพราะเนี่ย ผมอัดคลิปเป็นวันอังคารนะฮะ ที่ยี่สิบสองหรือเปล่านะฮะผมก็จำไม่ได้ละมา ผมได้ที่สองว่าสวยฮะสี่คิวก็ถือว่าได้อยู่นะเล่นปืน sniper rifle นะ มาต่ออีกตาแล้วกัน ใน map อันนี้นะฮะ เอาปืน sniper แล้วกันยิงไปเฮ้ยไม่โดนเฮ้ยเลือดมันน่ากินมากคนเนี้ย เอาเดี๋ยวดิยิงพี่ไม่ตกหรอกน้อง เฮ้ยชิบหายชิบหายแล้วชิบหายแล้วกูได้อยู่เอาดิเอาดิเอาดิ ไปฮะไปฮะไปฮะด้านหน้านี้มีหรือเปล่า ไม่มาว่ะ เฮ้ยเอาหนึ่งหนึ่งแล้วชิบหายแล้ว ชิบหายแล้วไหมล่ะเอ้ยสองมาสองว่ะ เอ้ยไม่ใช่ดิผมโดนลุมผมมันมันกู้ระเบิดอยู่นะฮะตรงเนี้ยมาไม่ทัน เอ้ยเดี๋ยวจานตานี้มึงเจอกู <laughs> ลิ้นชอบพันกันแบบอะไรโอเคฮะมาตานี้มึงเจอกูแน่ อยู่ไหนอยู่ไหนด้านบนหรือเปล่านี่เอาโดน <laughs> โดนเฉยเลยนะฮะโดนได้ไงวะเนี่ย เฮ้ยมีภาษาจีนอะไรก็ไม่รู้นะฮะ ภาษาจีนเช่าลีมาหรือเปล่านะฮะเออ <laughs> โอเคมาฮะมันด่าผมหรือเปล่าวะเนี่ย แล้วใครโบดเฮียอะไรกันนะฮะเฮ้ยในน้ำมีคนมันต้องขึ้นมาทางนี้ แน่แน่ กูว่าแล้ว อ่านเกมแบบไม่เคยพลาดนะฮะ ไปไปไปเพื่อนไปเอาหนึ่งหนึ่งอีกแล้วอะไรวะเนี่ยทำไมเพื่อนเรามันตายตายจังเลย แล้วผมจะไหวปะเนี่ย ผมว่าไม่ไหวว่ะแม่งปืนนี้ยิ่งยิงแบบยิงได้กระโปกกระเปียกอยู่ <laughs> นะฮะจุด A นี่ไง โอ้เพื่อนเราไม่น่าไหวอะเพื่อน โหมันเล่นเหลี่ยมอะมันเหลี่ยมว่ะเหลี่ยมเต้ยว่ะเนี่ยนะ <laughs> มันเล่นเหลี่ยมฮะกูไม่มีปืนกลถ้าเกิดเป็นปืนบูท่อมึงตายแล้วไอเวนเนี่ย มึงโผล่มาดิ แล้วก็ไม่โผล่มาฮะ แล้วก็บุกเนี่ยพอบุกปุ๊บมันมานะฮะควรตีนแล้วเราคนเนี้ย ผมก็ยังจะเล่นปืน sniper ต่อไปนะฮะมาดิก็มาดิครับผมใครใครกลัวใครกลัวเออ ไปเลยเพื่อนไปเลยเพื่อนเออ โดนระเบิดไปนะเพื่อนนี่ไงไอเวนตายไปดิไอหาลาก เหมือนหล่อนะฮะ ไม่มาว่ะ แล้วเพื่อนเราก็โหดจังเลยไอ้คนเดิมฮะคนดีคนเดิมเลยคนนี้ไอ้เพื่อนเรานี่หว่าตรงนี้ ระเบิดถูกวางแล้วฮะตรงจุดนี้เอาใครปาระเบิดได้สุดยอดเลยเพื่อนด้านหน้าหรือเปล่า โอ้โหใครปาระเบิดแสงอือโดนเลยฮะ ไอ้เพื่อนมันไปแล้วเพื่อน มันไปแล้วเพื่อนเออสวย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 คนนี้โคตรโหดนะฮะเวลาสามสิบนะโคตรโหดเลย มา ไปฮะไปฮะไปฮะระเบิดปาไปแล้วกันปาเลยไปนู่นเลย ไปตรงแถวนี้ฮะจุด A เหมือนเดิม เล็ง ไม่มา มาทางนี้ ไม่มาว่ะ โอ้ยระเบิดระเบิดโอ้โหตรงนี้หืม แป๊บหนึ่งนะเพื่อนเอา <laughs> โดนลาดนะฮะอีกคนนึงอีกคนนึงอีกสองคนดิ ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ ไม่ใช่ว่ะไหนไหนเพื่อนไหนเพื่อนเอาตายแล้วฮะตรงนี้ ด้านหน้าเปล่า เฮ้ยเอานี่เอาเรียบร้อย โอ้แม่งเพื่อนเราแบบ เล่นกันโหดอะ เอาแฟตไนท์แล้วกัน ไปเลยเพื่อนไปเลยเพื่อน ตรงนี้ฮะตรงนี้ฮะ ด้านหน้า มาแน่ มาป้ามาป้าอุ้ยไม่โดนไม่ทันยิงไม่ทันนะตรงนี้ เหมือนจะมา ไม่มาว่ะมาไปจุดจุดเอกันนี่ไงนี่ไงเวน อีกคนนึงไม่โดนหุยผมเจ็บมากอือหืออือหือตายแล้วฮะ เพื่อนยิงมาเลยเพื่อนนั่นแหละยิงมาเลยคนนี้ไหวปะเนี่ยปืนดักไม่ไหวไม่ไหวเฮ้ยคนนี้ sniper ด้วยเวลสิบสองไหวปะเนี่ยผมว่าไม่ไหวว่ะคนเนี้ย ตายแน่ๆทีมเราฮะแต่ว่าคนเนี้ยไหวนะคนเนี้ยผมว่าไหวว่ะคนเนี้ยโหดมากฮะเฮ้ยเพื่อนเราไหวอยู่เอาปืนพกยิงสุดยอด ไปเลยเพื่อนไปเลยเพื่อนเอาเอายิงใครเพื่อนหล่อนปะเนี่ยยิงศพเล่นละคนนี้ เหมือนจะแบบหลอนๆนะ <laughs> มึงยิงศพเฉยเลย อะไรกันครับเนี่ยคนเนี้ย ไปเพื่อนไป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  มาปะเนี่ยที่เดิมตรงเนี้ยมาเปล่าไว้มานะ เหมือนตรงนี้จะมานะมันปาระเบิดมาเช็คเรา มาแน่ๆกูฟังเสียงนี่ไงกูว่าไอ้เฮียนี่หรือเปล่าที่ยิงผมว่าไอ้เวนตายไปดิเหมือนหล่อ ล่างนี่เพื่อนเราที่ว่าเอาใครออกไปอ่ะ เฮ้ยเอาล่างตายแล้วฮะสวย โอเคไปเลยเพื่อนไปเลยเพื่อน ด้านหน้าฮะ เฮ้ยเฮ้ยหลบก่อนโอ้โหหลังกูก็มี แล้วเพื่อนเรามาปล่อยออกมาได้ไงวะเนี่ย โอ้เพื่อนเราปล่อยเฉยเลยอ่ะ โอ้ปล่อยมาล้วงผมเฉยเลยอ่ะคนเนี้ย กูตายเลยเพื่อน แล้วคนนี้ยืนนิ่ง <laughs> ยืนฟรีหรือเปล่ายืน เอ เอฟ เค ฮะหรือว่ากำลังเปิดโปรเปล่าเปิดโปรว่ากำลังแบบหาพวกคำสั่งอยู่ตอนนี้ ก็ไม่รู้ฮะ <laughs> มาดูกันดูกันดูกัน คนนี้ฮะ อีกคนหนึ่งอะเพื่อน วิ่งหาแล้วฮะคนนี้ เอามันไม่ เอ เอฟ เค ดีกว่ามันมาละมันกลับมาละเป็นโลกิดาร์กไนท์นะ อีกคนนึงอะ โอเคฮะเอ้า โดนระเบิดตาย What the fuck มีคนเข้ามาหนึ่งคนเพื่อน นั่นแหละโอ้โหแม่งโหดจริงว่ะคนนี้ แม่งยังเถื่อนนะไอ้คนเนี้ยนะฮะดูดูชื่อไว้ยังโหดนะฮะ ผมได้มากี่คิววะเนี่ยผมว่าได้น้อยแน่นอนเลยว่ะ แม่งเอ้ย กี่คิวกี่คิวกี่คิว ดูดิ ได้มาประมาณสักหกคิวก็ถือว่าได้อยู่ฮะในตานี้ มา มาอยู่กันในโหมดไอ้นี่ละกันนะเป็นโหมดที่สามารถปล่อยพวกหมาไปพวกป้อมปืนไปยิงกันได้นะฮะ แต่ว่าตอนนี้ทำไมทีมนั้นมันนำเอาเรียบร้อยฮะตายเลย โอ้ยห้องนี้แบบ คนเยอะฮะคนเยอะมาก สวัสดีเพื่อนยิงไปไม่โดนไอ้ปืนกระบอกนี้ศูนย์เล็งมันเคยตรงบ้างปะเนี่ย กูยิงแบบ ศูนย์เล็งมันไม่ตรงเลยวะอะไรวะปืนกระบอกเนี้ย ดูฮะดูฮะเนี่ย กูยิงโดนนะเนี่ยเออกว่าจะโดนต้องซ้ำอีกนัดหนึ่งอะซ้ำสองนัดอะคิดดูฮะปืนกระบอกนี้ไม่โดนว่ะให้คนเทพทูนี่ว่ะคนเนี้ย ผมจำชื่อได้ฮะน้องกัสอะคนเนี้ยเคยเล่นกันอยู่ ช่วงนู่นนานมาละนี่ไงเรียบร้อยฮะหรือเปล่าวะอ๋อไม่ใช่ดีหว่า คนละคนกันดีหว่า ด้านหน้าอุ๊ยมีคนใช้ crossbow ด้วยฮะกับธนูหรือเปล่าอีกคนนึงอ่ะ ไม่โดน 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 มึงเคยเล็งตรงบ้างปะเนี่ยไอเวนปืนกระบอกเนี้ย หืมดูฮะกว่าจะโดนอ่ะหลายนัดอยู่นะเนี่ย มาเลยเพื่อนมาเลยเพื่อนหลบก่อนหลบก่อนหลบก่อน มาเอาใครโดนแล้วฮะ นี่ไงนี่ไงโดนฮะสองคิว อันนี้เพื่อนเรานี่หว่ายิงเพื่อนตัวเอง เก็บอันนี้ก่อนแล้วกันมันคืออะไรเอาเพื่อนเราแย่งเก็บอีก โดนเลยฮะเรียบร้อย มันเลยมันเลยมันเลยเพื่อนโอ้โหเพิ่งเกิดเพิ่งเกิดไม่ได้ไม่ได้มาดีระเบิดระเบิดมา เราไงเอาเอ้ยอย่ามาบังดินาย โอ้โหแม่งบังอ่ะ มึงขายโรตีเหรอ เออ มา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 โผล่มาดิโหยเฮ้ยเฮ้ยมีคนมีคนเล็งผมอยู่ กูเห็นนะมึงอย่าเนียนไอ้เวนมาดิโผล่มาดิโผล่มาดิ โหแม่งยิงผมมาเลยฮะ อ๋อไอ้คนนี้ยิง มันเพิ่งเกิดมาด้านนอกไง นี่ไม่มีพลาดอยู่แล้วคนนี้จะมาเล็งใส่พี่เหรอน้อง sniper อะนะฮะ มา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 เฮ้ยปืนปืนแก๊สลิงคริสตัลนี่หว่าแม่งมึงเอามายิงไกลๆนะเพื่อนมันจะยิงโดนเหรอ เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะตรงนี้มันมาแน่นั่นไงด้านหน้าฮะมาเลย มึงเข้ามาดิยิงแบบนี้เลยละกันนะมันยิงไวนะผมว่าปืนเนี้ยเนี่ยยิงโคตรไวอะสับ scope ไวนะ reloading สาม kill ฮะตอนนี้รวมกันฮึบยิงไปยิงไปโดนด้วยวิ เรามีเกาะเพื่อนเรามีเกาะเราซื้อเกาะมาแล้วตอนนี้ ปล่อยหมาไปเลยไปน้องหมาไปกัดมัน เออเนี่ยเป็นโหมดปล่อยหมาผมเรียกว่าโหมดปล่อยหมาแล้วกันนะฮะโหมดนี้ เออกัดโดนแล้วกัดโดนแล้วกัดโดนอีกแล้วหรือเปล่าไม่ใช่ดีกว่าไอ้นั่นมันของไอ้น้องกัสอะไรสักอย่างหนึ่งนะเป็นคนไทยอะเอากูโดนเลยมันมาป้อมปืนมันมาตั้งตรงนี้เลยอะ เฮ้ยทำลายป้อมปืนก่อนเพื่อนทำลายป้อมปืนก่อนทำลายป้อมปืน ยิงป้อมปืนก่อน ยิงไปเออน่ะสวยเพื่อน เอ้ยเราได้สามคิวว่ะแก้แค้นนะฮะสวยน้องหมาไปกัดนี่ว่า สุดยอดไปเลยแล้วใครโหวตเฮียอะไรกันเนี่ย โหวตได้โหวตดีจริงเลยฮะผมไม่โหวตแม่งเลยช่างแม่งฮะ มายิงไป มาตีมาตีมาตีเฮ้ยเฮ้ย มึงโผล่มาเลยโผล่มาโผล่มา ไม่โผล่ไม่โผล่วะไม่โผล่ฮะ โอ้โหแล้วมันระเบิดเต็มเลยตรงนั้น เอ้าไอคนนั้นบุกไปตายเลยฮะนี่ไง มาเตรียมพร้อมฮะเตรียมพร้อม มาไหมมาไหมมาไหม นี่ไงโดนอีกแล้วไอเวนก็มาดิครับผมเหมือนเหมือนหล่อเหมือนหล่อเหมือนหล่อ นี่ไม่โดนฮะ มามึงโผล่มาดิโผล่มาอีกดิ ไอ้เปรตไม่โผล่ว่ะ ไม่มาฮะไม่มาไม่มาไม่มาเฮ้ยมันมาแล้วแก๊สริงแก๊สริงอ่ะก็มาดิครับผมเฮ้ยกูเห็นนะมึง เฮ้ยอีนี่มาแล้วอีนี่มันยิงแม่นหลบก่อน นี่ไง ให้เพื่อนเป็นตัวล่อกำแพงมนุษย์แต่ มาไหมมาไหมเฮ้ยเฮ้ยแวบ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 เห็นหลังใครแวบแวบ ไม่โดนกูยิงไม่โดนมันหนีไปละ เฮ้ยตรงนี้หมาปะเนี่ยเพื่อนหลังระวังหลังเข้านะ โอ้เพื่อนเราบุกไปแล้วอ่ะอย่างเถื่อนเพื่อนเราอ่ะโคตรเถื่อนฮะเฮ้ยแต่ว่าแต้มเรานำแล้วนี่ว่าเพิ่งสังเกตนะฮะสุดยอดไปเลยเพื่อนทีมเราโคตรดีงานดีมาก เออจะมาว่าเออเหนือเทพว่ะเฮ้ยได้เหนือเทพเฉยเลยอ้าวโดนแล้ว <laughs> โดนยิงตายแล้วฮะไอเวนเอ้ย แต่ได้เหนือเทพครั้งแรกว่ะในที่ผมทำคลิปยิงคนนะฮะเออแม่งสุดยอดไปเลยนะฮะ กว่ามันจะได้เหนือเทพนะ <laughs> กูเล่นมา ทั้งปีก็ยังไม่ค่อยได้อะเหนือเทพ มา ยิงไปโดนด้วยสวยหลบก่อนเพื่อนระวังนะเพื่อนธนูอ่ะเพื่อน นี่ไง เอส วี ดี โง่โง่ อยู่ไหนวะ มึงมาดิไอเวนเออ แล้วใครมาชมเนี่ย เอ ซี King King รวยเปล่า นะฮะ ยิงไปไม่โดนว่ะ ยิงเฮ้ยชิบหายไม่โดนเกือบแล้วมันก็ยิงไม่โดน อ่ะเดี๋ยวดิมาดิมาดิยิงมาดิมาเลยไอ้นี่ไงเวนตายไปดิ อีกคนนึงไม่โผล่ว่ะ เล็งดีๆก่อนแล้วกันโอ้โหแม่งเหรียญมันเกลื่อนแหละตรงนู้นน่ะเฮ้ยเฮ้ยหมาใครหมาใครใครปล่อยหมามาเฮ้ยหมามันนี่หว่าโอ้โหชิบหายแล้ว ชิบหายแล้วเพื่อนหมามันมาแล้วเพื่อนชิบหาย ยิงหมายิงหมายิงหมาก่อนเออยิงหมานั่นแหละ เฮ้ยใครมันยิงผมวะ มันบุกมามันล้วงมาเหรอ อยู่ไหนเวนอืมไอ้หมาหมาเพื่อนหมา ไอ้เชี่ยหมานี่ไอ้เชี่ยนี่ไอ้เชี่ยนี่ตายไปดิไอ้หมาเวน ไอ้เชี่ยไหนยิงมาไอ้เชี่ยนี่หรอ ไอ้สัตว์เอ้ยก็มาดิครับเหมือนหล่อ เออยิงไปฮะยิงไปผมได้ภาคกวนตีนอะไรวะ ภาคแบบเรียกตีนนะฮะเออผมแบบตั้งใจไงตั้งใจแบบเรียกตีนอยู่แล้ว นะ มา ไม่โผล่ไม่โผล่ไม่โผล่เลยเฮ้ยโอ้โหป้อมปืนเพื่อนผมยิงนี่หว่าถึงว่าทำไมไม่โผล่วะมัน เรียบร้อยแล้วจบเกมแล้วก็ทีมเราก็ชนะไปในตานี้เย่เย่เย่ อย่างมันเลยว่าโหมดปล่อยหมาเนี่ยแต่ว่ากว่าจะเจอโหมดนี้แบบ ลำบากฮะโคตรนานนะแบบมันหาห้องไม่ค่อยเจอไงเกมเนี้ย คนเขาไม่ ไม่เล่นกันแล้วโปรมันเยอะเกมนี้ โอเคมา โอ้ผมได้แบบที่สามนี่หว่า ก็ถือว่าได้อยู่ฮะ ก็ถ้างั้นสำหรับในคลิปนี้ก็มีกันเพียงเท่านี้ก่อนเลยละกันพอชอบก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์ให้ด้วยกันนะก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าละกันก็บ๊ายบาย